ห้าปัญหาหรือพฤติกรรมในการพากย์เสียงที่ไม่ดีนะจ๊ะนายจ๋าให้เสียงภาษาไทยโดย HTZ Studio อ้อลืมบอกไปนี่ part ที่สองแล้วนะ หนึ่ง พูดเสียงดังและพูดใกล้ไมค์มากๆ เหตุการณ์สมมุติสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงภาพประกอบ by HTZ เฮ้ยนั่นมันแท็กซี่ จอดนะครับ ไปดวงจันทร์ไหมครับ โทษทีนะหนุ่ม พอดีต้องไปส่งแก๊สแล้วก็เติมรถด้วย พ่องง เฮ้ยพ่อไม่เกี่ยวนะ เขามีแต่ไปส่งรถกับไปเติมแก๊ส เหตุการณ์สมมุติสมมุติว่าเป็นเรื่องจริง ภาพประกอบ by HTZ สอง เสียงขาดขาดหายหาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมใน HTZ Studio อีกเช่นเคยนะครับส่วนวันนี้เราจะทำอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ทำไมเสียงวันนี้มันดูหายหายชอบกล ฮัลโหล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 มีใครอยู่ไหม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 มีปะ มีเหรอ โอเคสงสัยปกติมั้งไม่มั้ง สาม เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวคนข้างห้องเขาด่าเอานะไม่ดีไม่ดีณสารคดีสัตว์โลกแห่งหนึ่ง นั่นไงครับท่านผู้ชมผมเจอมันแล้ว มันกำลังล่าสัตว์ซะด้วยนะโชคดีจริงๆที่ได้เจอ เฮมันฝรั่งแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะเฮ้อผมตาย เสียงดังไม่ได้ครับเดี๋ยวข้างห้องเขาด่าเอา อย่าเสียงดังนะครับ สี่ พากย์ผิด สวัสดีนะเราแดงเองแดงไงคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อจอร์ดเออจอร์ด เออสวัสดีจอร์ดเออเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ใหม่ใหม่บัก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 ไม่ใช่บทหมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันชื่ออะไรนะ ชื่อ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  อ๋อจำได้แล้วชื่อขอนไง สวัสดีนะเราขอนเอง ห้าพูดเบาและพูดห่างไมค์มากๆณดินแดนที่ไกลแสนไกล ไกลมากๆไกลแบบสุดๆแม้แต่ผู้บรรยายเองก็อยู่ไกลจากไมค์ ไม่รู้นะว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่า ได้ยินไหม เราเองผู้บรรยายไง ได้ยินไหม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  จบเพอะ ไม่ต้องขอ part ที่สามแล้วนะ ขี้เกียจวาดรูป แฮ่เปล่าหรอกคิดมุกไม่ออก จบจบแฮ่ อ้าว ใช้คำว่าแฮ่เดี๋ยวมีคนมาด่าเราว่าเลียนแบบช่องของพี่การ เค เอ็น เอ็น อีก ต้องตัดจบแบบอื่น อะเฮ้อผมตาย จบจบ ยังยัง ยังไม่ปิดคลิปอีก งั้นแถมอีกนิด ก็คือตอนนี้นะครับผมคิดมุกไม่ออกแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากได้ part ที่สามนะครับ ก็ทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการพากย์อื่นๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เพื่อในครั้งหน้านะครับผมจะได้นำความคิดของท่านนะไปทำเป็น part ที่สามนั่นเองนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม บายจ้า